นี่ผักแป้นผักกุยช่าย
ทำอีกรอบสอง
นี่แหละมันได้เนี่ยนะมันจะออกแบบนี้นะนี่แหละคือสูตรนะฮะ นี่แหละคือสูตรนะฮะสูตรนี่นะ นี่สูตรรุ่นนี้กินได้เลยนะเพื่อนๆนะเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้ากินได้เลยนะเนี่ย
ภาษากลางเขาเฮ็ดจังได๋เขา
คั้นคั้นเนี่ยมันเข้าเกลือ
บ่าวคิมมี่มาแล้ว
บวบนะฮะ
บักบวบกระซิบสอง
นี่พี่น้องใส่น้ำจังน้อย
เดี๋ยวแล้วก็ไป
นี่แหละเอาจนบวบรุ่นนี่แหละพี่น้องนี่แหละเป็นที่มาของคำว่า
เป็นกับมือ
หาคันมึงย่ามันปล่อยผัวนี่แหละประมาณนี่แหละ ที่ยังเหงื่อออก <laughs> คิดดีนี่ยังเหงื่อออกนี่แหละ ก็มางามเดี๋ยวเนาะ
มันสินั่ง
นี่ผักแป้นผักกุยช่าย
ทำอีกรอบสอง อ่ะ พอ สั่งวันนี้
นี่แหละผักแป้นผักแป้นของแท้
คนเดียวนี่
บ่แม่นเข้าใส่รถไถหรอ
ว่าเขียนชื่อไว้จะบอกเอานะเอาไปทำบุญ
มัดใส่ดากรถมิตรงามๆย่านแม่นเขาเอาล่ะ
ไปไปเร็ว
ห้ามเอาไปนะเอาไปทำบุญโอ้ยขันลงมันบ่ได้หลายดอก
ผู้น่ะเอาไอ้แมงมันเข้า
กระจันก็ลวกกับแม่มือแรงกระจันลวกกินกับอันนั้นค่ะแม่
ลวกกินกระแซ่บพี่น้อง
มันทันทีละบ่ล่ะ อันน่ะ
เกลือโลด
ไปเอาถุงมาใส่ถุงถุงน่ะกุ้ยกุ้ยแล้วถุงอันนี้กุ้ยกุ้ยนี่เอาถุงอันนี้มาใส่นี่ถุงจังสิมีอยู่อ่ะ
พี่น้องอันนี้คือผักอะไรนะแท็บเนี่ย
ผักแป้น
ผักแป้นนะพี่น้องอ่ะภาษา ทางการคืออะไรนะผักกุยช่ายกุยช่ายนี่เราจะทำเป็น ส้มเนาะผักส้ม
แก้ม
อีสานเรียกว่าส้มผักแป้นนี่ก็คือ ตัวต้นต้นต้นเต็มๆมันส่งมาดูหน่อยจะเป็นแบบนี้นะแล้วก็มาลอกแล้วเอาเชื้ออะไรออกแล้วไปล้างแล้วจะมาทำการคั้นนะฮะต่อไปนะฮะ กับเชฟแท็บเนี่ยแหละพี่น้อง เราปาดครึ่งนะฮะบางอันก็ไม่ปาดครึ่งนะ จะใส่เต็มต้นเลยก็มีนะฮะ มาดูวิธีขั้นตอนต่อไปเลยนะฮะ
โลดเนาะ
แล้วไปล้างนะครับ
คนละอันก็ได้กันไว้ไปเอาเกลือมาไป
ไปขั้นไปก็จะคั้นใส่เกลือนะฮะ
เอาล่ะ
แล้วก็จะนำไปล้างนะฮะแต่อ้วนนี่มันบอกว่ามันไม่เคยทำจืดคือมันล้างไม่ล้างนะอันนี้มันสแต็กเป็นอย่างเดียวนะฮะ ก็นั่งให้กำลังใจนะฮะ นั่นนะ อันนี้เก็ตนากได้เก็ตนากได้พี่น้องเก็ตนากได้เนี่ย เก็ตนากเนี่ยเก็ตนากเนี่ย เก็ตนากเนี่ยสวยเกลือโรยเกลือลงไปนะครับต่อไปนะฮะ ง่ายๆนะครับทำง่ายให้อร่อยกับแท็บนะฮะ เชฟแท็บของเราเนี่ยนะฮะ ทุกงานนะขั้นไปได้เตรียมงานนะบุญเป็นประเวทเดือนสี่เท่านะพี่น้อง
เอาคืนนะเนี่ย ภาษากลางเขาเฮ็ดจังได๋ เขาว่าจังได๋
คั้นเนี่ยมันเข้าเกลือ
บ่าวคิมมี่มาแล้ว อีคิม คิม
เพิ่นมาจับผ้า
เป็นอยู่บ่
เป็นตัวเนาะ
เป็น
มันเป็นหลีแหหาเงินอยู่จะบ่ฮู้เรื่อง
มันเว้าอยู่บ่เคยเฮ็ด
เป็น มันมีทีมงานอยู่ นี่แหละพี่น้อง คั้นใส่กะละมังใหญ่ๆ จังซี่ล่ะ เชฟแท็บเนี่ย
แม่
นี่ เอาละเอียดบ่นะแท็บ
บ่ น้ำบ่ น้ำเปล่าบ่นั่น
น้ำเปล่า น้ำเปล่า
จักหน่อยนี่
เกลือนี่ คั้นใส่เกลือนี่ต้องให้มันเข้ากันเด้พี่น้อง
ตักมาแม่ปุ้ยนะ
นี่
ล้างบาดนี้
ล้างบ่บาดนี้ เข้า เอาละเอียดครับว่านี่ เอารุ่น
อ้าว ก็เว้าถึงว่า
นี่ล่ะพี่น้อง ที่มาของคั้นตับคั้นปอดมึงนี่แหละ นี่แหละที่มา จะเบิ่งเอาพี่น้อง
เอาน้ำตื้มอีกบ่
นี่แหละ ยาม
เอาน้ำมาใส่นะยา
ยามแม่ออกปล่อยผัวกับคั้นตับคั้นปอดมึงนี่แหละ นี่แหละนี่
นั่นน่ะ หลายคน คนลูกโย่ 3 บาทล่ะ
คั้นไป ใส่เกลือนะฮะ
กำเข่าให้มันอันนุ่ม
เอาน้ำใส่อีกอยู่บ่ที่หม้อ จะมันหน่อย ว่าสิเอามาอีก
มันได้มุมกล้องเนี่ย
เอาพี่น้องเขาคือมีอยู่บ่แกง
นี่แหละพี่น้องเบิ่งเด้อ ต้องเฮ็ด การคั้นอันผักแป้นนี่ คั้นผักไอ้กุ้ยช่ายนี่ ต้องเฮ็ดท่าทางให้ถูกลักษณะวิธีนะพี่น้อง ถ้าไม่นั้นคุณจะปวดหลังนะ
แข้งน่ะบ่ถุงละ 10
นี่ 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 มันเริ่มสิคั้นได้แล้วนี่
เอามาให้แน่สองถุง เอามาแข้งสองถุง
พอแล้วปะนี่ ทำนี่
บ่แล้ว โอ้ย
เอาจนมันละมุนอุ้ยปุ้ยมา
จนมันบวบพุ่นแหละ
จนมันบวบนะพี่น้อง บวบนี่ บวบภาษาไทยแปลว่าอะไรนะ
ช้ำ
จนมันช้ำ มันเข้าน้ำเข้าเกลือนะ ไหมพี่น้อง
เป็นจักบาท
เพื่อนดูเพื่อนนะฮะ ดูนี่คั้นจนไปจนมันบวบนะฮะ
บักบวบกะ 10 สอง
นี่พี่น้อง ใส่น้ำจักหน่อย
เออ พอ
นี่
คือเอามาแข้งบ่ตัว
ง่ายๆนะ ง่ายๆนะเพื่อนๆเนี่ย ก็มีแค่คั้นใส่เกลืออย่างเดียวนะแท็บเนาะ
พรุ่งนี้ก็ได้กินแล้ว
พรุ่งนี้ก็ได้กิน สูตรนี้คือคั้นเช้ากินเย็นนะฮะ
ต้มน้ำ
สูตรอะไร คั้นเช้ากินเย็นนะฮะเนี่ย
ต้มน้ำใส่เกลือ
ต้มน้ำใส่เกลือนะฮะ แล้วก็เอามาโปะๆ เหมือนกันหมดนะฮะ การคั้นส้มผักแบบอีสานเนี่ย แต่ผักชนิดนี้เป็นผักแป้นนะ <laughs> ผักแป้น หรือกุยช่ายนะฮะ กุยช่ายนะฮะ
ทอน 60
เออ วิดีโอสิมีผู้ใดเบิ่งเนาะ จะถ่ายวิดีโอซะก่อนนะ บ่ได้ไปตัดต่อ นี่แหละ เอาจนบวบรุ่นนี่แหละพี่น้อง นี่แหละเป็นที่มาของคำว่า
เป็นกับมือ
หาคั้น มึงยามมันปล่อยผัวนี่แหละ ประมาณนี่แหละ เบิ่งเอาพี่น้อง มันสิคั้นคักส่ำใดนี่ เบิ่งนะแท็บกำลังคั้นนี่พี่น้อง นี่แหละ เอารุ่นนี้เนาะ มานี่เห็นไหมครับ มันจะเข้าน้ำเข้าเกลือแล้วไปล้างเกลือออกนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะฮะ
ต้มน้ำใส่ข้าว
ขั้นตอนต่อไปก็ต้มน้ำใส่ข้าวแล้วมาโปะ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปแล้วฮะ ว่ารุ่นนี้ได้แล้ววะเนี่ย
แล้วไปล้าง
นี่แหละพี่น้องได้แล้ว รุ่นนี้ รุ่นน้ำเขียวมันออกเงาๆ ได้พี่น้องนี่
โทรไปบอก
ต่อไปก็จะไปนำไปล้างนะฮะ เดี๋ยวนี่แหละคั้นนี่นะครับ
เนาะ
นี่แหละมันได้เนี่ย น้ำมันจะออกแบบนี้นะ นี่แหละคือสูตรเนี่ยนะ นี่แหละคือสูตรนะฮะ สูตรนี่นะ นี่สูตรรุ่นนี้กินได้เลยนะเพื่อนๆ นะเนี่ย จริงๆ เนี่ย ถ้ากินได้เลยนะเนี่ย ถ้าหิวๆ มาเนี่ย
เดี๋ยวหาแนวมาใส่
แล้วก็มาล้างออกนะครับ ล้างออกแล้วก็หาภาชนะมาใส่นะฮะ ล้างน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยนะฮะเนาะ นะแต้มเนาะ
จ้า
อันนี้คือน้ำสำหรับเราจะไปทำเป็นน้ำแช่ต้มผัก เอ้ย ส้มผักของเรานะ ส้มผักแป้นนะฮะ อาศัยอะไรนะเนี่ย คือต้มข้าว ต้มข้าว ต้มน้ำข้าวเจ้านะฮะ นี่ก็จะได้น้ำมานี้ ตัวข้าวเจ้าเราจะตักออกเอาเฉพาะน้ำนะเพื่อนๆ
อร่อย อร่อย
ใช้เวลานานไหมต้มอะ
ประมาณชั่วโมงให้มัน
ประมาณชั่วโมงแล้วก็ให้มันเย็นก่อนนะฮะ ก็จะได้น้ำมาที่เราเป็นน้ำส้มผักนะฮะ มันก็สิเป็นน้ำต้มใส่แน่นอนนะจำเนาะ ต้มใส่เกลือด้วยนะเพื่อนๆ เนี่ย
คือบ่เปื่อย
ข้าวเจ้าแล้วก็เกลือแล้วก็น้ำนะฮะ นี่ให้รอให้มันเย็นก่อนนะพี่น้อง นี่ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ
อีกอยู่บ่
ยังก่อยยะ
เอายังล่ะ
ผงชูรสกับปรุงใส่เด้อพี่น้อง อันใดแซ่บนะนะ ปาดบักเขือคืนใส่เนี่ย น้ำต้มข้าวเจ้า
แม่ลูกแม่บ้าน
จากเชฟแท็บ เชฟแท็บ เชฟปุ้ย แล้วก็ผู้ช่วยเชฟอยู่หลายคนนะครับ นอนกุลูคิรีอยู่นั่นนะ ทางนี้ไม่ยอมหันหน้ามานะฮะ นี่นะฮะ รอให้มันเย็นก่อนนะเพื่อนนะ ขั้นตอนต่อไปก็ปรุงน้ำ
น้ำนัว
น้ำนัว <laughs> น้ำส้มผักเลยพี่น้อง ว่าเลยซื่อๆ นี่ นี่ซิมเบิงมันเค็มมันจาง เอาเกลือนะมาปรุง
ผงชูรส
ล้างหม่องใส่ผงชูรสบ้างเลยครับ ผู้ช่วยเชฟยา ทำปากจิ๊บจิ๊บเจ๊บเจ๊บ
ได้ที่แล้วก็ใส่แล้ว
โอ้ เค็มได้ที่แล้วนะฮะ นี่แหละขั้นตอนต่อไปนะฮะ รอให้มันเย็น ปุ๋ยเนาะ
ซื้อให้อีกก็ได้
เห็นบ่พี่น้องเนี่ย ย่านแมงวันมาขี้ใส่ ขั้นตอนต่อไปก็เอาน้ำเนี่ยมาเทใส่มัน ไม่ให้มันท่วมนี่ก็จบ เอาไว้จักมื้อปุ้ย จังสิได้กิน มื้ออื่นก็ได้กินครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เจอกันคลิปหน้าครับ กับอาหารอร่อยบ้านๆ กับคุณเต้า ทัวร์ชิมครับ สวัสดีครับผม อันนี้อันขั้นต่อไปนะ หม้อต่อไปนะ
เอาผู้หาเพิ่นว่าเช้าแล้วเนี่ย
นี่ ไลค์แชร์ติดตามครับ สวัสดีครับ เอาน้ำมาใส่แช่ไว้เท่านั้นละพี่น้อง
มันอ่อนเนาะ ก็ตัดดู